นะครับ C ก็คือ compression ก็คืออัดแปลว่าอัด N ก็คือ natural G คือแก๊สคือก๊าซที่อัด นะครับ เราสังเกตได้บางทีถ้าเรานั่งรถเมล์นะครับ เราสังเกตเลยรถเมล์ถ้าเป็นรถร่วมบริการขาวๆเก่าๆหน่อยนะครับก็จะเขียนนะว่ารถคันนี้ใช้แก๊สอะไรส่วนใหญ่จะเป็น ซี เอ็น จี นะครับ แต่ถ้าเป็นรถอ่า รถอะไรรถแท็กซี่เนี่ยอาจจะเป็น แอล พี จี หรือว่า เอ็น จี วี แล้วแต่คันนะครับแล้วแต่คันที่เขาจะใช้ นะครับพวกนี้คือสารที่เป็นองค์ประกอบของสารไฮโดรคาร์บอน นะครับถ้าใช้แล้วก็จะถูกปลดปล่อยออกมานะครับ แต่สารตัวหลักๆที่ ที่มีอันตรายมากที่เป็นสารไฮโดรคาร์บอนก็คือสารพวก poly aromatic hydrocarbon หรือ พี เอ เอช ตัวนี้มันเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่เป็นวงเยอะๆเช่นสารพวกเบนซินเวลามีการสันดาปอาจจะเปลี่ยนจากเบนซินเป็นวงต่างๆนะครับยิ่งสารที่เป็นวง เราอันนี้เราต้องใช้ความรู้เคมีเข้าไปดูนิดนึงว่าสารที่เป็นวงมีอะไรบ้างเช่นเบนซินเบนซินถ้าเราไปไปฟื้นความจำตอนเรียนเคมี มันจะเป็นวงก็คือโครงสร้างมันจะเป็นวง เป็นวงเบนซิน นะครับเป็นวงเบนซิน ยิ่งสารที่เป็นวงพวกนี้ถ้ามียิ่งมีเยอะมากๆหลายๆวงต่อๆกันเนี่ยมันจะมีเยอะมากแล้วก็ ยิ่งเป็นอันตราย ซึ่งสารในกลุ่มนี้เราเรียกเป็น poly aromatic hydrocarbon เรียกรวมๆนะครับ สารในกลุ่มนี้ ปัญหาหลักของมันคือต่อสุขภาพเป็นสารก่อมะเร็งนะครับ ทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคมะเร็งได้ง่ายเช่นพวกแอนตาไซด์แอนตาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งซึ่งในจารย์ไม่ได้เอาชื่อมาให้ดู นะครับ ที่มาของสารไฮโดรคาร์บอนมาจากไหนเช่นการระเหยของน้ำมัน น้ำมันมีการระเหยเวลาคุณไปตามปั๊มน้ำมันเวลาก็เติมน้ำมัน คุณจะเห็นว่าตรงหัวจ่ายกับกับ ถังน้ำมันของรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือแก๊สอาจจะมีไอระเหยออกมา นั่นคือน้ำมันที่ถูกปล่อยออกมาซึ่งตัวนี้เป็นสารพวก ไฮโดรคาร์บอนแล้วก็ ถ้าพนักงานหรือ คนอื่นได้หายใจเข้าไปเยอะๆ ก็มีโอกาสเป็นโรคมะเร็งได้ อาจจะมาจากอุตสาหกรรมโรงงานโดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันโรงปิโตรเคมีต่างๆหรือการพ่นสี นะครับก็จะมีไอ้พวกไฮโดรคาร์บอนพวกนี้มา การพ่นสีมีอะไรเกี่ยวกับสีในสีส่วนใหญ่จะผสมด้วยเลกเกอร์หรือทินเนอร์ ซึ่งเลกเกอร์หรือทินเนอร์ตัวนี้มันก็คือไฮโดรคาร์บอน ไม่รู้ในนี้บางคนอาจจะมีอะไรวะเคยชอบชอบดมก็ได้ นะครับใครชอบดมกาวไอ้พวกกาวนั่นแหละมันคือสารก่อมะเร็งตัวหนึ่ง อย่าไปดมมันนะครับพวกกาวที่มันมีกลิ่นหอมๆบางคนบอกว่าหอมแต่จริงมันไม่หอมนะครับ นะครับ พวกนี้คือสารไฮโดรคาร์บอน แล้วก็มันเป็นสารก่อมะเร็งเวลาเราดมอาจจะดมดมเข้าไปเยอะๆ โอกาสเป็นมะเร็งได้ง่ายนะครับ แล้วก็สารไฮโดรคาร์บอนเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบของฝุ่น นะเป็นองค์ประกอบของฝุ่นที่มันสามารถ ปล่อยมาจากท่อไอเสียรถได้ นะครับ จริงๆฝุ่นก็คือไฮโดรคาร์บอนนั่นแหละครับที่เมื่อกี้จะยกตัวอย่างของควันดำควันขาว มันคือน้ำมันมันคือส่วนประกอบของน้ำมัน เพราะในส่วนประกอบของน้ำมันนี่แหละมันคือสารไฮโดรคาร์บอนมันคือน้ำมันน้ำมันโดยส่วนใหญ่แล้วองค์ประกอบของมันคือมีคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ นะครับเวลาเราเผามาปั๊บมันก็ถูกปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มันทำปฏิกิริยากับน็อกทำให้เกิดโอโซนได้ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นการเกิดสมอกก็คือเกิดโอโซนในบรรยากาศแล้วก็อาจจะปกคลุมอยู่ นะครับปกคลุมอยู่เหนือเหนือท้องฟ้าทำให้เรามองเห็นเป็น คล้ายๆกับหมอกอยู่นะครับ สารมลพิษจากข้างล่างมันก็ไม่สามารถแพร่กระจายไปได้ นะครับ สารอีกกลุ่มหนึ่งที่ปัจจุบันเราก็สนใจตัวนี้มากคือสาร วี โอ ซี วี โอ ซี ย่อมาจากคำว่า volatile เอ้ย volatile organic compound นะครับแปลว่าสารอินทรีย์ระเหยง่าย นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะประกอบด้วยสารอินทรีย์ที่เป็นสารไฮโดรคาร์บอนนั่นแหละแต่มันสามารถระเหยง่าย และมันอาจจะรวมกับออกซิเจนมาจะรวมคลอรีนเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยก็ได้ ยิ่งมีคลอรีนอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งอันตราย นะครับสาร วี โอ ซี ที่มีคลอรีนอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งอันตรายเพราะเป็นสารกลุ่มหนึ่งที่เรียกเป็นสารไดออกซิน พวกนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่อันตรายมาก นะครับ สาร วี โอ ซี เนี่ยที่เรารู้จักกันมากเช่นสารกลุ่ม ที่เรียกว่าเป็น บี เทค ซึ่งนะเราเราจะเจอกันมาก ริมถนนริมจราจร คือสารกลุ่ม บี เทค เนี่ยมันจะเป็นสารที่ปล่อยมาจากท่อไอเสียของรถ นะเป็นเป็นมลพิษที่เกิดจากริมจราจรที่ประกอบด้วยสี่ตัวนะครับ บี เทค เนี่ยเป็นคำย่ออยู่สี่ตัว คือคำว่าเบนซินโทลูอีนเอทิลเบนซิน และก็ไซลีนสารสี่ตัวเนี้ปล่อยจากท่อไอเสียรถทำให้ มีผลกระทบต่อคนอยู่อาศัยได้เป็นสารก่อมะเร็งตัวหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าในอุตสาหกรรมมันก็มีสารหลายตัวที่ถูกปล่อยออกมานะครับ บ้านเราเริ่มสนใจเรื่องสาร วี โอ ซี กันเนื่องจากว่าปัญหาที่มาบตาพุด มาบตาพุดเป็นโรงปิโตรเคมีโรงกลั่นน้ำมันเยอะที่นั่นถ้าใครอยู่ระยองเนี่ยก็อาจจะเคยผ่านแต่มาบตาพุดเห็นว่า โรงงานเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นของ ที พี ไอ ของ ไอ อาร์ พี ซี ของ ของปตท.หรือของโรงงานสตาร์ที่เป็นโรงแยกก๊าซโรงกลั่นน้ำมัน พวกนี้เนี่ยก็จะปลดปล่อยสาร วี โอ ซี ออกมาสู่บรรยากาศแล้วก็กระจายไปในบรรยากาศรอบๆนิคมอุตสาหกรรมได้ ทำให้คนที่อยู่รอบๆนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้นะครับ งั้นบ้านเราก็เลยมีการกำหนดมาตรฐานของสารอินทรีย์ระเหยง่ายในบรรยากาศ แต่กำหนดเป็นหนึ่งปีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสารก่อมะเร็ง เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสารก่อมะเร็งเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมักจะเป็นผลระยะยาว เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานก็เลยเป็นกำหนดเป็นหนึ่งปี นะครับ เช่นมีสาร อะไรบ้างที่ที่บ้านเราก็มีการศึกษาและสนใจกันมาก ก็เช่นเบนซิน ไวนิลคลอไรด์ ไดคลอโรอีเทน ไดคลอโรเอเทนอะไรพวกนี้ แล้วก็ ไดคลอโรโพรเพน แล้วก็เตตราคลอโรเอทิลีน คลอโรฟอร์ม บิวตาไดอีน พวกนี้คือสารกลุ่มประมาณเก้าตัวเนี่ย ตัวกลุ่มมลพิษเองก็ได้จะทำมาตรฐาน นะครับว่าถ้าในหนึ่งปีควรจะ มีค่าเท่าไหร่ เขาจะไม่มีค่าเป็นค่ามาตรฐานรายชั่วโมง เพราะว่า ไม่ได้ผลกระทบแบบเฉียบพลัน พูดถึงค่ามาตรฐานตรงนี้นะครับ ค่ามาตรฐานตรงนี้มันจะมีความสอดคล้องกับผลกระทบที่ คนได้รับหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพ ถ้าอันไหนก็ตามที่สารตัวไหนก็ตามที่มีผลกระทบต่อสุขภาพแบบเฉียบพลัน ทีนี้ผลกระทบสุขภาพเนี่ยจะแยกเป็นสองรูปแบบนะครับ อันที่หนึ่งคือผลแบบเฉียบพลัน อันที่สองแบบผลแบบเรื้อรัง คำว่าผลแบบเฉียบพลันก็คือเราหายใจเข้าไปเรา มีผลทันที ยกตัวอย่างคือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่พูดไปครั้งที่แล้วคือถ้าเราหายใจเข้าไปเราง่วงนอน แล้วง่วงนอนทันทีด้วย ไม่ใช่เก็บไว้หนึ่งเดือนแล้วถึงจะง่วงนอน หรือเก็บไปหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้ง่วงนอนไม่ใช่ เราหายใจตอนนี้ง่วงตอนนี้พอร่างกายกับออกซิเจนทันที นะครับ เพราะฉะนั้นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เองค่ามาตรฐานของมันคือเป็นค่าเฉลี่ยรายหนึ่งชั่วโมง นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือพวกไนโตรเจนไดออกไซด์ก็กำหนดเป็นค่ามาตรฐานหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเป็นฝุ่น เวลาเราหายใจกับฝุ่นเข้าไปเนี่ย ฝุ่นมันอาจจะไม่เกิดผลทันทีในวันนี้ แต่มันอาจจะสะสมเป็น เป็นระยะเวลานาน ในเวลาของฝุ่นเนี่ยก็ศึกษาในในระยะเวลาวันหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อาจจะมีค่ารายปีด้วย ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เมื่อกี้ไม่มีค่ามาตรฐานรายปีนะครับ มีค่ามาตรฐานแค่ราย รายชั่วโมงกับแปดชั่วโมง แต่ถ้าเป็นฝุ่น ฝุ่นจะไม่มีค่ามาตรฐานรายชั่วโมง เพราะว่า มันไม่เกิดผลแบบเฉียบพลัน ฝุ่นจะเป็นผลแบบเรื้อรัง มันนั้นฝุ่นจะมีค่ามาตรฐานราย วัน รายเดือน แล้วก็รายปี นะครับ สาร วี โอ ซี ก็เหมือนกัน เราหายใจเข้าไปไม่ได้เกิดผลทันที แต่มันจะเป็นราย ใช้เวลานานในการสะสมก่อนแล้วถึงจะปรากฏอาการ เพราะฉะนั้นเขาจะปรากฏเป็นค่ารายปี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัวค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะท้อนถึงผลต่อสุขภาพ ผลกระทบที่เกิดขึ้น สะท้อนเรื่องการเก็บตัวอย่างด้วย เดี๋ยวการเก็บตัวอย่างน่าจะอยู่ช่วงหลังนะครับ สะท้อนถึงการเก็บตัวอย่างว่า เวลาเราเก็บตัวอย่างสารมลพิษ เราจะเก็บกี่ชั่วโมง เราจะเก็บนานเท่าไหร่ ถึงจะมารายงานผลได้ อันนี้ก็ สอดคล้องกับค่ามาตรฐาน นะครับ เดี๋ยวหลังๆจะได้พูดถึงนะครับ โอเค อันนี้ในบทที่สองที่เป็นสารมลพิษการจารย์จบไว้แค่นี้นะครับ ก็จะมีสารมลพิษอยู่ประมาณสิบตัวได้ เริ่มตั้งแต่ สารมลพิษทางอากาศหลักที่เรียกว่าเป็น criteria air pollutant อันนี้เราต้องจำไว้ได้ว่ามีอะไรบ้าง ต้องรู้ว่าแต่ละตัวมันมาจากไหน นะครับ มันเกิดได้ยังไง ต้องรู้ว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้าง นะครับ ตั้งแต่ฝุ่นก่อน ฝุ่นก็แยกเป็น พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ ที เอส พี เป็นสามรูปแบบ อันที่สองคือคาร์บอนมอนอกไซด์ ต้องรู้ว่ามาจากไหน เกิดได้ยังไง กระบวนการเกิดมัน นะครับ หลักๆก็คือมาจากรถยนต์นี่แหละ นะครับ ผลกระทบเป็นยังไง ต้องรู้ไว้ได้ ต้องตอบไปได้นะครับ ตัวต่อมาคือ น็อก น็อกเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นภาพรวม แต่ตัวของน็อกตัวหลักที่เราศึกษากัน แล้วก็มีผลกระทบมากคือไนโตรเจนไดออกไซด์ นะครับ ตัวต่อมาคือ SOx ก็คือกลุ่มของ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ตัวที่เราสนใจคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีโอโซนและมีตะกั่วหกตัวเนี้ยเราเรียกเป็น criteria air pollutant หรือเรียกย่อๆว่าเป็น แคป ซี เอ พี แล้วก็อ้อยว่า S นะครับ นอกจากนี้ก็มีตัวอื่นอีกก็คือมีสารควันดำควันขาว สารไฮโดรคาร์บอน และก็สาร วี โอ ซี มีประมาณสิบตัวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิบตัวพวกนี้คุณต้องรู้จักนะครับว่า แต่ละตัวมันคืออะไรแล้วก็มันปล่อยมาได้ยังไง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนหลังก็จะมาพูดถึงเรื่อง การป้องกันหรือว่า ควบคุม การควบคุมการระบายฝุ่นจากอุตสาหกรรม ควบคุมการระบายก๊าซ ควบคุมการปล่อยสารไฮโดรคาร์บอนจากถ้อยเสียของรถ เราจะทำยังไงเดี๋ยว เดี๋ยว part หลังจะมีพูดตรงนี้นะครับ แล้วบทที่สองวันนี้ไม่ไม่มีงานนะครับ ไม่มีงานให้ดู ทีนี้ในส่วนที่อาจารย์โชว์ในเว็บไซต์ตรงนี้คือ แอร์โฟร์ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ที เอช เนี่ย เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถไปดูผล ไปดูแล้วไปดูค่าผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษได้ ทุกสถานีทั่วประเทศดูย้อนหลังได้เลย นะ เพราะว่า เพราะว่าในกรมควบคุมเองก็มีสถานีที่เป็น automatic ในกรุงเทพก็จะมีสถานีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าสถานีที่เราสามารถดูข้อมูลแล้วก็ ดูข้อมูลย้อนหลังได้ แต่ย้อนหลังตัวนี้ในเว็บไซต์อาจจะย้อนหลังได้สักเดือนหรือสองเดือนไม่ได้นานมาก แต่ถ้าเราต้องการย้อนหลังนานเป็นปีเนี่ยเราต้องไปขอข้อมูลที่กรมควบคุมมลพิษโดยตรง นะครับ เช่นถ้าปัจจุบันเราอยากรู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ริมถนนในกรุงเทพ สถานีหลักๆที่วัดริมถนนในกรุงเทพก็มีเช่นตรงดินแดง ถ้าใครเคยผ่านไปเส้นพระรามเก้าดินแดงตรงนั้น จะเห็นแฟลตดินแดงที่กำลังทุบนั่นแหละนะครับตรงนั้นจะมีสถานีตรวจวัดอยู่แค่อุโมงค์เลย นะครับ เป็นเป็นจุดที่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากริมถนน นะครับ แล้วก็จะมีจุดตรวจวัดอีกอันหนึ่งในเมืองก็คือจุดของตรง โรงพยาบาลจุฬา นะโรงพยาบาลจุฬาก็จะมีสถานีตรวจวัดซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณนั้นก็สูง นะครับ แล้วก็ออกไปนอกเมืองหน่อยก็แถวบางขุนเทียนถ้าใครอยู่แถวพระรามสองแถวเขตบางขุนเทียนก็จะมีการตรวจวัด พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณนั้นซึ่งก็สูงเช่นกัน นะครับ ถ้าใครอยู่โซนบางนาก็จะมีสถานีอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยา นะถ้ามีการตรวจวัด จุดที่อาจารย์ว่ามาพวกนี้ พี เอ็ม สูง พี เอ็ม สองจุดห้า สูงทั้งหมด เนื่องจากเป็นจุดตรวจวัดที่อยู่ริมถนน นะครับ แล้วก็กรมควบคุมมลพิษเองก็มีจุดตรวจวัดที่อยู่ใน พื้นที่ที่อยู่อาศัยไม่ใช่ริมถนน เช่น บริเวณกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งอยู่ในซอยอารี นะครับอันนี้ก็ก็มีการตรวจวัด พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะไม่สูงมากถ้าเทียบกับจุดที่อาจารย์ว่ามาเมื่อกี้ หรือจะเป็น ใกล้ๆบ้านเราก็จะเป็นแถวแถวพระรามเจ็ด ตรงฝั่งพระนครเหนือจะมีจุดตรวจวัดอยู่ด้วยดังนั้นก็ ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะไม่ไม่สูงมาก แล้วก็มีที่ มหาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาก็จะมีจุดตรวจวัดอยู่ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่สูงมากเพราะว่าไม่ใช่อยู่ริมถนนโดยตรง นะครับ ริมถนนอีกอันหนึ่งก็คืออยู่แถวลาดพร้าวตรงสน.โชคชัยสี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ถ้าโซนฝั่งลาดพร้าวแถวรามให้มีตรง ตรงวังทองหลางนะอีกที่หนึ่งที่ที่มีการตรวจวัดเพราะพวกนี้เราสามารถไปดูข้อมูลมาใช้ประโยชน์ ในการศึกษาของเราได้เช่นอยากจะรู้ข้อมูลว่า ตรงไหนมีฝุ่นเยอะตรงไหนมีก๊าซน็อกเยอะมีซอกเยอะเราก็ไปดูได้ นะครับถ้าเป็นซอกในส่วนใหญ่ในเขตกรุงเทพจะไม่ค่อยมี เพราะว่าซอกมันเกิดจากอุตสาหกรรมในกรุงเทพเนี่ยมักจะไม่ค่อยเจอตรงนี้มากเท่าไหร่ ในกรุงเทพก็มีฝุ่นมี ซี โอ ที่ที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะอยู่ ในต่างจังหวัดก็มีการตรวจวัดตามภูมิภาคต่างๆเยอะนะเพราะนั้นเราสามารถเข้าไปดูได้ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เปิดให้ดู นะครับ หรือถ้าจะดูเดี๋ยวอาจารย์ลองดูลองดู